ต้นหอมชุบแป้งทอด แป้งโกกิทอดจ้ะ มาจ้ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ อาหารแลงนัดใดเอ่อเห็ดแชมปิญองชุบแป้งทอด แล้วก็ต้นหอมทอดจ้ะ ต้นหอมชุบแป้งทอด แล้วผักกะซิมี่อ่าผักกาดดอง ผักกาดดองจ้ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิจ้ะ แล้วข้าวสวยจ้ะข้าวสวยฮ้อนๆจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกันจ้ะแซ่บๆอืมลองต้นหอมจ้ะ อันนี้ต้นหอมชุบแป้งทอด แป้งโกกิทอดจ้ะ มาจ้ะ อืมครับผักกาดดองเหลืออยู่หน่อยนึงจ้ะคิดว่า เฮ็ดน่าซื้อมาซื้อดอกหน่อยมาจ้ะชอบเข้ากันเป็นหยังจ้ะ เห็ดแชมปิญองชุบแป้งทอดแซ่บๆจ้ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บคักพี่น้อง นัดเอ่อเฮ็ดใส่เครื่องพริกแกงอะจ้ะอืมต้นหอมอืมกรอบเห็ดเอาสอนมาอย่างดีสุดท้ายขึ้นมือ <laughs> ขึ้นมือแซ่บเนาะจ้ะอีสานบ้านเฮาน้ำพริกกะปิเปรี้ยวๆจ้ะ อืม แซ่บ เห็ดกะแซ่บจ้ะ อันนี้แบบ ถ้าทอดกินใหม่ๆเลยเห็ดก็กรอบแล้วจ้ะ แต่ว่า กรอบแต่ต้นหอม เห็ดบ่ค่อยกรอบแล้วจ้ะตอนนี้เพราะว่า มาทอดแล้วนะก็มาตำน้ำพริกกะปิ อืม ครับ ข้าวก็แซ่บจ้ะ ต้นหอมสด อืม ครับ เห็ด <coughs> กินเล่นๆก็แซ่บจ้ะเห็ด นักก็มักใส่ ซอส หอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็แป้งโกกิ น้ำพริกกะปิกับผักกาดดองเข้ากันเข้ากันจ้ะ แซ่บ ต้นหอม อืม มาเยอะจ้ะแซ่บแซ่บ จ้า Natta อิ่มแล้วเนาะจ้ะเหลือน้ำพริกกะปิกับเห็ดเนาะจ้ะเอ่อ Natta สิเก็บไว้กินต่ออีกรอบจ้ะ <laughs> เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้อหลังนำ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ